ตอนนั้นมันก็ดีนะ คือต้องบอกว่าซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์คลิปนี้แล้วกัน <laughs> คลิปนี้ไปเห็นรูปฮาซาออสการ์มาต้ามาครับ แล้วก็คิดว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็ดีนะเว้ยที่แบบสามตัวรุก ที่เราชอบนะ อยู่ในทีมเดียวกันเล่นแล้วก็ดูเพลินดีครับฮาซาเนี่ยต้องบอกว่ายืนระยะได้นานนะก่อนที่สุดท้ายแล้วจะย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วก็ฟอร์มที่มาดริดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะอยากให้ฟอร์มดีๆนะคือมันเป็นการจากกันด้วยดีนะสำหรับนักเตะคนนี้ฮาซาครับไม่เหมือนกูตัวหน้าหมา ส่วนออสการ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงจะย้ายออกไปแล้วก็ยังโพสต์หาเชลซีโพสต์พูดถึงสโมสรในทางที่ดีอยู่บ่อยครั้งครับส่วนมาต้าเนี่ยผมผู้อย่างชอบพี่เขาเลยครับคือมาต้าเนี่ยตอนมาใหม่ๆ ผมจำไม่ผิด น่าจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมสองปีซ้อนของเชลซีนะสำหรับ playmaker คนนี้ครับผมละอย่างชอบแต่มูรินโญ่ไม่ชอบไงสุดท้ายแล้วขายให้แมนยูแล้วมูรินโญ่ก็ย้ายไปคุมแมนยูต่อคืออะไรวางแผนเหรอไล่กันอีกสักครั้งหนึ่งครับในความรู้สึกของผมฮาซาก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นตำนานคนหนึ่งก็ได้นะสำหรับสโมสรเชลซีครับ ก็ต้องบอกว่า สร้างสรรค์ผลงานไว้ที่เชลซีได้อย่างสุดยอดเลยทีเดียวครับสำหรับฮาซานะส่วนออสการ์เนี่ยในความรู้สึกของผมอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่ามีช่วงเวลาดีๆที่เชลซีนะโดยเฉพาะลูกยิงที่ยิงใส่ยูเว่ลูกนั้นยังติดตาตึงใจแต่ผมเอาเป็นเอาลูกยิงลูกนั้นมาให้ดูไม่ได้ผมเอาเป็นภาพนิ่งมาให้ดูแล้วกันนะเพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ครับผมเอาภาพนิ่งลูกนั้นมาให้ดูแล้วกันนะสำหรับออสการ์ครับลูกนั้นยังติดตาตึงใจอยู่ ส่วนมาต้าก็ ทำไว้ดีหลายๆอย่างนะครับเพียงมันเสียอย่างเดียวเลยครับคือมันเสียตรงมูรินโญ่ไม่ชอบแหละแค่นั้นแหละข้อเสียของมาต้าครับเรามาดูในเกมสำหรับนักเตะสามคนนี้ดีกว่านะออสการ์เนี่ยในเกมมีให้เล่นด้วยกันเจ็ดปี แต่ด้วยความที่ผมเป็นแฟนเชลซีเนี่ยผมบอกในฐานะแฟนเชลซีเลยนะในเกมสำหรับออสการ์เนี่ย คือ ผมไม่อยากจะใช้คำนี้เลยนะแต่ผมบอกเลยว่าแม่ง กาก <laughs> คือมันมันไม่เก่งเลยสักกะปีครับสำหรับออสการ์นะตัวเล็กเลี้ยงบอลแบบโดนแซะนิดนึงก็เสียบอลละกายภาพน้อย เรื่องยิงก็กลางๆเลี้ยงบอลนะพอใช้ได้อย่างอื่นคือโดยรวมคือกาก แต่สำหรับคนที่อยากเล่นหรือชอบซื้อมาเล่นเพราะใจรักอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความแบบมันเก่งกาจไหมตอนเล่นจริงก็อย่างที่รีวิวไปก่อนหน้าคือกากสำหรับออสการ์ในเกมนะมันมีประโยชน์ก็คือมันมีไว้เล่นให้หายคิดถึงเฉยๆไปสำหรับออสการ์คนที่ทำ full เชลซีหรือ full บราซิลอะไรก็แล้วแต่นะนักเตะคนนี้ครับแล้วก็นักเตะอย่างมาต้าในเกมมีให้เลือกด้วยกันสิบปีด้วยกัน สิบปีสำหรับมาต้าในเกม <laughs> เหมือนออสการ์เลย <laughs> เหมือนออสการ์เลยครับ ตัวเล็กกว่าด้วย แต่มันยังมีจุดดีอย่างหนึ่งเลยคือมันมันทำลูก meta ของ patch นี้ค่อนข้างดีนะ meta ของ patch นี้ก็คือพวกยิงไกลยิงปั่นอะไรเงี้ยมาต้ามันทำได้ดี แล้วมันทำได้ดีตั้งแต่ฟีฟ่าสามแล้วนะ ผมจำความรู้สึกได้ความความรู้สึกการปั่นของมาต้าฟีฟ่าสามผมจำได้เนี่ยอันนี้คือพูดจริงๆเลย ในการปั่นของพี่เขาเนี่ยนอกกรอบเขตโทษเท้าซ้ายของพี่เขาผมยังจำความรู้สึกนั้นได้ครับ แต่มาต้าในฟีฟ่าสี่ก็ <laughs> เลี้ยงบอลพลิกบอลไม่ได้แย่นะมันมันตัวเล็กอะหลายๆคนไม่ชอบแต่คือไอ้พวกตัวเล็กมันก็พลิกบอลได้เร็วไง คือแบบพลิกบอลเลี้ยงบอลคล่องตัวดี แต่คือเสียบอลโคตรง่าย กายภาพโคตรน้อย แต่ว่ายิงปั่นดี แต่คือจะแต่งตัวเข้าเหลี่ยมยิงอะมันยาก สำหรับพี่มาต้านะ แล้วก็มาถึงฮาซาครับฮาซาในเกมฟีฟ่าสี่มีให้เลือกกี่ปีวันนี้ หนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ แบบล้นๆ เป็นตัวที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรมาก แต่ว่าเอา พอเอาไปเล่นได้แล้วกัน คือไอ้พวกเก่งกาจมากๆ อารมณ์แบบโรนัลโดอะไรพวกนั้นนะอันนั้นคือตัวแบบตัวเล่นน่ะ <laughs> ตัวเล่นนึกออกปะตัวแบบตัวใช้งานน่ะฮาซาก็เป็นตัวที่แบบตัวเลือกอันดับรอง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 ลงมา เป็นสไตล์ปีก ความเร็วไม่สูงมากแต่เลี้ยงบอลดี ยิงใช้ได้ คือปีกในเกมทางเลือกมันเยอะเลยแหละผมว่ามันมีเนมาเอ็มบัปเป้ไปเล่นปีกเนี่ยผมยังเห็นเยอะกว่าครับ แล้วก็ยังมีนักเตะพวกปีเก๋าเก๋าเก่าเก่าๆอย่างแบบเน็ตเวทเล่นปีกเนี่ยผมยังเห็นบ่อยกว่าฮาซาอีกนะ อารมณ์เหมือนคนมันชอบเลือกนักเตะที่ถนัดสองเท้าครับ แต่ฮาซามันก็มีบางปีนะที่มันแบบถนัดสองเท้าครับ ก็ ไปเลือกเอามาใช้กันได้นะผมแม่งมีเยอะมากเว้ยฮาซาเนี่ย ถ้าเกิดอยากได้บวกแปดก็เล็งไปที่ปีที่มัน stat เริ่มต้นไม่สูงมากครับ แล้วก็ยังมีปีที่ stat เป็นร้อยเริ่มต้นก็มีนะ เท่าที่ผมใช้มาฮาซาผมบอกเลยนะว่าผมใช้เกือบทุกปีแล้วนะ ผมใช้มาเกือบทุกปีจริงๆนะสำหรับฮาซาเนี่ย ก็ไอ้พวกปีคือมันก็เหมือนตัวอื่นๆนะที่ปีใหม่ๆออกมาแล้ว เอ ไอ มันจะฉลาดกว่าครับ อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะ เท่าที่ผมใช้มาเนี่ยฮาซา ที ซี บวกแปด กับ แอล เอช บวกห้าเนี่ย ใกล้เคียงกันมากๆเลยครับ สำหรับนักเตะคนนี้เนี่ย แอล เอช บวกห้าดูจะดีกว่านิดๆด้วยซ้ำนะนิดๆนี่ก็เป็นการนึกถึงเฉยๆนะ สามประสานณเวลานั้นครับ ฮาซาก็ณเวลานี้ก็ เดี๋ยวเล่นเล่นไปนัดเจ็บ ยี่สิบนัด <laughs> เล่นไปนัดเจ็บห้านัดเล่นไปนัดเจ็บสิบนัดสำหรับฟอร์มฮาซากับเรอัลมาดริดส่วนออสการ์เนี่ยเอาตรงๆผมไม่ได้ตามดูเลย เพราะว่าอยู่ลีกจีนด้วย ส่วนมาต้านี่ผมก็ไม่เคยได้ตามดูเท่าไหร่นะเพราะว่าอยู่แมนยูดูบ้างไม่ได้ดูบ้างถ้าว่างก็ดู ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรแล้วนะสำหรับมาต้าครับ แล้วก็คลิปนี้ก็แค่ อยากจะได้ถึงสามประสานเฉยถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกัน